มีด้วยกัน3 คืน 3 วันนะครับ ครับ เริ่มงานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 13 14 และ 15 พฤษภาคม ทุกคืนนะครับทุกคืนก็จะมีมหรสพ ต่างๆก็มีดนตรีมีภาพยนตร์นะครับ ร่วมฉลองในงานประจำปียกครูท่านพ่อบรรทุนสิงห์ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่าน ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงยังบริเวณวัดบรรทุนสิงห์ท่านเดินตรงมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการนะครับซึ่งเป็นสถานที่ จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทองเอาไว้สำหรับบูชาองค์ท่านพ่อบรรทุนสิงห์ ท่าน แล้วจิตศรัทธานะครับแล้วจิตศรัทธาท่านนำสตังค์ใส่ตู้นะครับแล้วก็ รับพานดอกไม้ธูปเทียนทองและเดินตรงเข้าไปยังบนดกของท่านพ่อบรรทุนสิงห์ ไปเคารพบูชากราบไหว้ขอพร บารมีท่าน ท่านขอพรบารมีท่านองค์ท่านพ่อบรรทุนสิงห์เสร็จแล้วนะครับท่านก็เดินตรง